สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative อีกครั้งอันนี้กรุ๊ปโกจิระกับการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Godzilla The Series กันนะครับ คราวนี้ก็เป็นตอนที่ 10 แล้วนะครับ ก็ถือเป็นตอนที่น่าสนใจมากตอนนึงเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดและก็พื้นเพที่มาของมันที่ชื่อของมันเนี่ย เป็นชื่อเดียวกับสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวใน Monsterverse และที่มาของมันก็แอบคล้ายสัตว์ประหลาดบางตัวใน Monsterverse เช่นกันนะครับ ซึ่งก่อนจะพูดถึงเรื่องราวนะครับ ตอนนี้ช่องผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกนะครับ50 บาทต่อเดือนสิ่งท่านจะรับก็คือได้ดูคลิปก่อนใครนะครับ ซึ่งช่วงนี้ปกติผมก็ไม่คิดจะเปิดระบบสมัครสมาชิกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้สภาพช่องผมค่อนข้างจะวิกฤตอยู่นะครับ ผมก็เลยงั้นก็ลองเปิดระบบสมัครสมาชิกดูนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกกันได้ เลือกใครที่กำลังทรัพย์ไม่พอเนี่ย และอยากจะช่วยช่องผมเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือดูคลิปจนจบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณท่านที่สนับสนุนมาขอบคุณที่สมัครสมาชิกกันมานะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เหตุการณ์เกิดในยูกาตานเม็กซิโกนะครับโดยในป่าเราก็ได้พบกับตัวละครใหม่ประจำตอนนี้นะครับ ดูเหมือนคนจะเป็นนักสำรวจนะครับเขาก็สำรวจในป่าลึกอารมณ์เหมือนอินเดียนาโจนส์นะครับ ก็ไปเจอวิหารมายาแห่งหนึ่ง และพอเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปเหมือนปลดผนึกอะไรบางอย่างเข้านะครับ เหมือนไปปลดผนึกใส่ตำนานในวิหารแห่งนี้ ซึ่งในตัววิหารเนี่ยมันเหมือนอยู่ใต้ภูเขาไฟไง แต่เมื่อแบบอะไรตัววิหารมันแตกออกเนี่ยตัวลาวาแมกมามันก็พุ่งออกมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นะครับ และเราจะชัดเจนว่ามันมีลักษณะเหมือนนก และการที่มันโผล่ในลาวาเนี่ยคิดว่าหลายคนก็น่าจะนึกถึงสัตว์ประหลาดลาดอนหรือโลแดนนั่นเองนะครับ และการที่มันโผล่ในแถบเม็กซิโกเนี่ยผมก็นึกถึงรูปแบบการเปิดตัวของตัวลาดอนในของ Monsterverse เช่นกันนะครับอิสลาเดอมาล่านะครับ แต่ชื่อของมันนะก็จะโดดเด่นเช่นกันนะครับ ในข้อมูลเขาบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมีชื่อที่อ่านยากมากนะครับ มันชื่อว่า Google กับแป๊บหนึ่ง
Quetzalcoatl.
เควซาโควาโตแต่ในเรื่องตัวละครแลนดี้เรื่องเขาเรียกว่าตัว Q นะครับ มันเรียกสั้นกว่างั้นผมขอเรียกตัว Q แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นศัพท์เม็กซิกันมันเลยอ่านยากยากนะครับ ซึ่งตัวเควซาโควาโตอะไรของมันเนี่ย เป็นชื่อเดียวกับสัตว์ประหลาด1ใน17สัตว์ประหลาดของ Monsterverse ด้วยนะ เป็นหนึ่งในลูกกระจอกคิงกิโอล่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นของ Godzilla King Monster ในเวอร์ชันนิยายนะเขามีการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมไงว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยก็ถูกปลุกขึ้นมาโดยคิงกิโดล่าเช่นกันนะครับ โดยเวอร์ชัน Monsterverse เนี่ยมันอยู่ในเขต Outpost ที่ 57 นะครับ ซึ่งใน Monsterverse เราก็ไม่มีรูปอะไรของมันเลยนะครับ มีแต่ข้อมูลชื่อของมันเฉยๆในนั้น ผมก็จะเอารูปแบบของตัว Godzilla The Series เป็นหลักนะครับเพราะจริงตอนนี้ผมพูดถึง Godzilla Series นะเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มของนิกนะครับเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติศึกษาพฤติกรรม Godzilla จนได้ข่าวว่าในเขตทางตอนใต้ของเม็กซิโกเนี่ยมีการประหลาดเกิดขึ้นทางนายกเทศมนตรีเนี่ยเขาโทษภูเขาไฟและแผ่นดินไหวนะครับแต่ดูจากชาวบ้านเสียงชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวอะไรบางอย่างนะครับตัวนี้ก็เลยสงสัยไงก็เลยงั้นเดินทางไปยัง เขตยูคาตานนะครับก็พบว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยไม่น่าพังด้วยแผ่นดินไหวเนี่ยมันเหมือนโดนตัวอะไรถล่มซะมากกว่าและชาวบ้านก็ไม่บอกเลยนะครับ เรียกว่าถามชาวบ้านชาวบ้านก็เดินหนีนะครับคือกลัวมาก แล้วเราก็รู้ว่าตัวละครชายที่ไปปลุกตัวไอตัวคิวนี่ขึ้นมาเนี่ยไอนกยักษ์ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแฟนเก่าของเอลซี่นะครับเหมือนเคยเกือบจะแต่งงานกันด้วยนะโดยเขามีชื่อว่าแลลี่นะครับในตอนนี้ก็มีการเกริ่นนำหลายอย่างนะครับทั้งอาวุธที่จะใช้ด้วยอย่างเช่นตัวแมงป่องที่ไปเกาะไหล่เมนเดลนะครับเขาก็ foreshadow เลยว่าไอ้แมงป่อง shark เนี่ยมันมีพิษทำลายระบบประสาทรุนแรงนะครับเกริ่นไว้ก่อนนะครับเกริ่นไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวนี้มีประโยชน์ทีหลังซึ่งตัวแลลี่เขาก็เหมือนยอมรับแหละว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนปล่อยสัตว์ประหลาดออกมานะครับซึ่งในซับไทยเนี่ย ใน Google มันแปลอย่างหนึ่งแต่ซับไทยมันอ่านว่าเกวซาโกอัดนะครับเกวซัตโกอัดนะครับอย่างที่บอกมันอ่านยากมากผมก็เลยเรียกน้องนกยักษ์ไปแล้วกันเรียกง่ายกว่านะครับ เกวซัตโกอัด ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยเจ้าลาดอนเวอร์ชั่นฝรั่งก็โผล่ขึ้นมานะครับแล้วมันก็เริ่มโจมตีไงพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรพวกแกเอาตัวรอดได้แต่ไอ้แลลี่เนี่ยเรียกว่าเหมือนเขาเรียกอะไรงานมาก่อนชีวิตนะครับแกก็พยายามจะถ่ายรูปเพราะแกเป็นเหมือนเขาศึกษาเกี่ยวกับนกไงเขาก็สนใจนกยักษ์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็ทำให้ทีมงานต้องแบบไปช่วยเขาอย่างแบบมือเอาก็จะรอดได้นะแต่ มันไปอยู่หน้าตีนของตัวนกยักษ์เฉยเลยนะครับ และตัวเอลซี่นี่คือโคตรโกรธเลยนะครับ ปกติผมก็เห็นตัวละครนี้แบบขึ้นเสียงเงียบมาก่อนนะครับ เพราะปกติตัวละครเอลซี่เนี่ยมันก็คือผู้หญิงปกติที่เป็นนักวิจัยปกติเนาะเธอก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะแบบโวกเวกโวยวายนะครับนี่คือเธอโกรธเลยแหละ
Do you ever think about anything other than work? Like, I don't know, maybe staying alive?
ซึ่งตัวแลลี่เนี่ยเขาก็เจตนาดีแหละคือเขาก็อยากจะแบบอะไรงานวิจัยของเขาเนาะเขาก็รักงานของเขานะครับเพียงแต่ เขาอาจจะเอางานมามากกว่าชีวิตตัวเองรวมถึงชีวิตคู่ด้วยนะครับโดยตัวขนนกขนาดใหญ่ที่เก็บตัวอย่างมาได้ก็พบว่ามันดูเหมือนเกล็ดซะมากกว่านะครับส่วนประกอบของขนนกเนี่ยมันเหมือนเกล็ดนะครับซึ่งสามารถทนความร้อนได้สูงมาก เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยก็หาวิธีจับเป็นตัวคิวนะครับแต่ปัญหาคือขนาดใช้ยากล่อมประสาทให้ไม่สลบเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับจึงไม่มีทางเลือกที่อาจจะต้องฆ่ามันไงซึ่งตัวแลลี่ก็ไม่ยอมนะครับด้วยความที่เขารักนกอะเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรตัวอย่างสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์สายพันธุ์ใหม่อะไรแบบนั้นสุดท้ายนิกไม่มีทางเลือกจึงใช้พิษแมงป่องที่ว่านะครับที่เหมือนจะทำลายระบบประสาทนะครับและมาทำมาเพียงแค่กระสุนลูกเดียวเท่านั้นนะครับ คือพล็อตบังคับมากนะครับกระสุนลูกเดียวต้องปิดฉากให้ได้นะครับตอนแรกผมคิดว่าแลลี่อาจจะเป็นตัวร้ายที่แบบว่าแบบเหมือนอะไร เพื่องานวิจัยของเขาเนี่ยยอมขัดขวางทุกอย่าง แต่เขาก็เป็นคนปกติคนหนึ่งที่ถึงแม้อาจจะชอบงานวิจัยเนี่ย แต่เขาก็มองชีวิตคนสำคัญกว่านะครับ พอมีข่าวว่าตัวคิวเนี่ยไปโจมตีหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ แถมโจมตีหนักกว่าเดิมด้วย พวกนี้ก็ต้องพยายามไปช่วยนะครับ ก็คือช่วยชาวบ้านก่อน และปืนยิงทำลายระบบประสาทเนี่ยก็ยิงไม่โดนมันนะครับ แล้วตัวเอลซี่ก็โดนนกยักษ์ลักพาตัวไปไง ตัวลาลี่ก็เหมือนแบบอุ้ย สุดท้ายไม่มีทางเลือกก็ต้องหาวิธีช่วยเอลซี่แล้วก็หาวิธีกำจัดมันด้วยนะครับพวกนี้ก็วิเคราะห์พฤติกรรมว่าตอนแรกก็ก้าวร้าวแหละ แต่มันไม่น่าก้าวร้าวได้ขนาดนี้ไง การที่มันก้าวร้าวขนาดนี้ได้แสดงว่ามันอาจจะปกป้องอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นรังของมัน และการที่มันจับเอลซี่ไปเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องการอาหาร เพื่อไว้ให้ลูกมันกินนะครับ คราวนี้คือเวลาจำกัดแล้ว ตัวเอลซี่ตื่นขึ้นมาก็พบกับลูกนกหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ มันเหมือนไดโนเสาร์แหละ ก็ ตัวลาลี่เขาอยากสื่อสารว่าวิวัฒนาการของนกเนี่ยมันมาจากไดโนเสาร์ใช่ไหม อันนั้นรูปร่างของตัวนกเนี่ยมันก็เหมือนไดโนเสาร์ผสมนกนะครับ พวกนี้เห็นว่าถ้าไม่ดีเนี่ย นิกก็เลยให้ตัวไนเจลเนี่ยส่งสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือจากก็อดซิลล่านะครับระหว่างที่ตัว ไนเจลกำลังส่งสัญญาณเนี่ยมันก็โดน คิ้วคุงนั่นคือกระทืบนะครับไนเจลอีกแล้วนะครับช่างน่าสงสารนะครับเขามีงบซ่อมได้ตลอดเวลาในตัวไนเจลเนี่ย
Oh, Nigel!
และในที่สุดก็อดจิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้พูดตามตรงก็อดซิลล่าปรากฏตัวน้อยมากนะครับ จริงอยู่มันโผล่มาปิดฉากแหละ แต่มันก็แบบอะไรฉากต่อสู้ก็โผล่มาแป๊บเดียวและก็เป็น off screen ซะส่วนใหญ่ด้วย แล้วเราก็เห็นว่าตัวคิวเนี่ยมันพ่นไฟได้ แล้วก็ลำแสงบอลไฟได้นะครับ อย่างที่บอกแหละฉากต่อสู้เราไม่เห็น เพราะเขาเน้นที่ตัวคนซะมากกว่าตอนนี้นะครับอย่างเช่นตัวแลลี่เนี่ยก็หาวิธีจะช่วยตัวเอลซี่ออกมานะครับเรียกว่าตอนนี้คือจะเน้นคนสุดๆเลย ซึ่งผมก็มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าจู่ๆก็อดซิลล่าอย่างที่บอกแหละมัน off screen เราไม่เห็นก็อดซิลล่าคือสิ้นฤทธิ์เลยจู่ๆมันก็สลบไปเลยนะครับ คือไม่รู้ไปสู้กับท่าไหนนะ แต่ตัวคิวมันก็ไม่ได้ปิดฉากนะครับ มันมาสนใจลูกในรังของมันมากกว่า มันก็เหมือนกับจะไปโจมตีพวกนี้ไงก็อดซิลล่าก็ตื่นมาพอดีก็อดซิลล่าก็เลยผลักตัวเจ้านกยักษ์เนี่ยตกลงไปในภูเขาไฟพร้อมกับลูกๆของมันนะครับ แล้วก็อดซิลล่าก็ปล่อยตัว breath เนี่ยเผามันทุกอย่าง แล้วก็ทำลายตัวอะไรหน้าผา เพื่อให้ไอเศษหินเนี่ยถล่มทับพวกมันนะครับ ลงไปในแมกมาภูเขาไฟ ซึ่งมันก็จบแค่นั้น มันไม่ได้บอกว่ามันตายหรือเปล่านะครับก็อดซิลล่าก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วก็จบตอนด้วยเหมือนแบบอะไรแลลี่กับตัวเอลซี่เหมือนจะเอ่ยกลับมาดูคืนดีกันอีกครั้ง แต่ก็พบว่าสุดท้ายแลลี่เนี่ยแกก็ยังบ้านนกมากกว่าเรื่องผู้หญิงนะครับ ก็จบลงแบบฮาๆไปนะครับ ตอนนี้ก็นับว่าเป็นตอนที่น่าสนใจนะครับในแง่ของสัตว์ประหลาดที่ เม็กซิโกอ่ะดูเม็กซิโกนี่จะมีความเชื่อเกี่ยวกับอะไรวัฒนธรรมแบบพวกนกไฟนกปีศาจไฟนะครับและรูปแบบของตัวคิ้วตัวนี้เนี่ย แม้แต่ชื่อของมันเนี่ยก็ถูกนำมาใช้ใน Monsterverse อีกครั้งนะครับแต่อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นก็ได้เพราะเราไม่เคยเห็นหน้าตาของมันแค่ถูกพูดถึงเฉยๆแล้วก็ที่มาของมันเนี่ยอยู่ในภูเขาไฟเนี่ยมันก็เหมือนลาดอนใช่ไหมหน้าตาของมันก็มีความใกล้เคียงกับลาดอนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมเขียนยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ